เรื่องราวของประเทศข้างบ้านที่พยายามจะตะโกนบอกโลกว่าตัวเองคือผู้ถูกกระทำแต่เสียงตะโกนนั้นกลับกลายเป็นเพียงเสียงกระซิบที่ไม่มีใครสนใจจะฟัง ท่านผู้ฟังครับ ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ในเวทีการประชุมระดับภูมิภาค อย่างการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศ ของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียนที่เพิ่งจบลงไป ประเทศฟิลิปปินส์ในฐานะเจ้าภาพ และประธานอาเซียนคนใหม่กำลังยืนอยู่บนโพเดียม แถลงข่าวรัฐมนตรีต่างประเทศของเขา คุณเทเรซา พิลาซาโลกำลังเตรียมจะตอบคำถามนักข่าวจากทั่วทุกมุมโลก ข้างบ้านของเรานั่งลุ้นตัวโก่งอยู่หน้าจอ คาดหวังว่าบรรดานักข่าวสำนักใหญ่ๆ จะต้องรุมถามถึงประเด็นความขัดแย้งชายแดน ที่พวกเขากำลังดราม่ากันอยู่อย่างแน่นอน พวกเขาคงเตรียมบทสัมภาษณ์ เตรียมภาพความน่าสงสาร เตรียมสคริปต์ที่บอกว่าตัวเองถูกรังแก เพื่อจะฟ้องชาวโลก แต่ความเป็นจริงมันช่างโหดร้ายครับ เพราะเมื่อจบการแถลงข่าว คุณเทเลซาถึงกับต้องออกปากด้วยความประหลาดใจว่า ไม่มีนักข่าวคนไหนถามเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับข้างบ้านเลย แม้แต่คนเดียว เจ็บนะครับ มันเจ็บยิ่งกว่าโดนกระสุนเสียอีก เพราะมันหมายความว่าในสายตาของประชาคมโลก เรื่องที่ข้างบ้านพยายามปั่นกระแสว่าเป็นสงครามระดับชาติ เป็นวิกฤตมนุษยธรรมที่ยิ่งใหญ่สำหรับชาวโลกแล้ว มันเป็นเพียงแค่เรื่องขี้ประติ๋วที่ไม่มีใครให้ราคา นักข่าวทั่วโลกเขาสนใจเรื่องอะไรกันครับ เขาสนใจวิกฤตการณ์ในประเทศเมียนมา เขาสนใจเรื่องข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ เรื่องพวกนั้นคือกอไผ่ที่มีหนามแหลมคมของจริง ส่วนเรื่องดราม่าชายแดนที่ข้างบ้านพยายามจุดไฟขึ้นมา โลกมองเห็นเป็นแค่ไม้ขีดไฟก้านเดียวที่จุดแล้วก็ดับไปเอง มาดูเนื้อหาที่สื่อของข้างบ้านอย่างเดอะพนมเปญโพสต์พยายามนำเสนอกันบ้างครับ พวกเขาพยายามพาดหัวข่าวในเชิงตัดพ้อ น้อยใจ เหมือนเด็กที่เรียกร้องความสนใจ แล้วผู้ใหญ่ไม่หันมามอง รายงานข่าวระบุว่ารัฐมนตรีต่างประเทศฟิลิปปินส์รู้สึกเซอร์ไพรส์ที่ไม่มีใครถามเรื่องความขัดแย้งนี้ ทั้งๆที่พวกเขาเคลมว่าฟังดีๆนะครับ พวกเขาเคลมว่าเหตุการณ์นี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต โอ้โห ตัวเลขมากกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต นี่คือสิ่งที่สื่อข้างบ้านพยายามขายครับ พยายามสร้างภาพความรุนแรงเพื่อให้เข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม เพื่อให้ ยู เอ็น หรือสหประชาชาติต้องหันมามอง แต่ความจริงคืออะไร ความจริงคือการปะทะกันระลอกเดือนกรกฎาคม และเดือนธันวาคมที่ผ่านมา มันเกิดจากการยั่วยุและการละเมิดข้อตกลงของใคร โลกเขามีดาวเทียมครับ เขามีหน่วยข่าวกรอง เขาไม่ได้นั่งอ่านแค่โพสต์ใน Facebook เหมือนที่ข้างบ้านทำ สื่อข้างบ้านยังรายงานด้วยน้ำเสียงขุ่นเคืองอีกว่า ในขณะที่ไม่มีใครสนใจถาม ฝั่งทหารไทย หรือที่เขาเรียกว่ากองทัพสยามเนี่ยกำลังขุดสนามเพลาะเพิ่มกำลังเสริมความแข็งแกร่งของป้อมปราการ โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้กับปราสาทเขาพระวิหาร ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านเป็นทหารแล้วท่านเห็นเพื่อนบ้านที่มีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ พยายามปลุกระดมคนให้เกลียดชัง พยายามละเมิดอธิปไตย ท่านจะนั่งจิบชาเฉยๆ หรือท่านจะเตรียมพร้อมป้องกันบ้าน สิ่งที่ทหารไทยทำคือหน้าที่ตามปกติของรั้วของชาติ แต่ในสายตาของข้างบ้านที่มองผ่านแว่นตาสีขุ่นมัว เขามองว่านี่คือการรุกราน เขามองว่าการที่ไทยขุดดินในเขตไทย คือการคุกคามสันติภาพโลก ตรรกะแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เวทีโลกเขาเมินที่จะถาม ทีนี้มาถึงจุดที่น่าขบขันที่สุด คือท่าทีของรัฐมนตรีฟิลิปปินส์ท่านก็แสนจะการทูตเหลือเกิน ท่านกล่าวบนเวทีว่า อ้าว ในเมื่อพวกคุณไม่ถามเรื่องไทยกับข้างบ้าน นั้นฉันก็ขอบคุณมากนะ แล้วก็ปิดจบการแถลงข่าวไปเลย นี่คือตบหน้าฉาดใหญ่กลางเวทีอาเซียนครับ แต่ในเนื้อหาข่าวก็ยังมีการพูดถึงทีมผู้สังเกตการอาเซียน หรือ เอ โอ ที ที่ทางข้างบ้านเขาฝากความหวังไว้เหลือเกิน หวังว่าทีมนี้จะเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยกู้หน้า หวังว่าฟิลิปปินส์รับไม้ต่อจากมาเลเซียแล้วจะเข้าข้างตัวเอง แต่ขอโทษนะครับ กลไกอาเซียนทำงานด้วยหลักการฉันทามติ และการไม่แทรกแซงกิจการภายใน ตราบใดที่ไทยเรายืนยันในความถูกต้องและหลักฐานทางภูมิศาสตร์ที่ชัดเจน ผู้สังเกตการก็ทำได้แค่สังเกตครับ ไม่สามารถมาชี้นิ้วสั่งให้เราถอยออกจากบ้านของเราเองได้ ความบันเทิงมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เมื่อเราไปส่องดูความคิดเห็นในโลกโซเชียลมีเดีย โอ้โห นี่คือสงครามประสาทที่สะท้อนวุฒิภาวะได้ชัดเจนมาก มีคอมเมนต์หนึ่งจากชาวข้างบ้านท่านหนึ่ง ใช้ชื่อว่าเดโบรา เขียนยาวเหยียดเป็นภาษาอังกฤษ ปรัชญาล้ำลึกมาก พูดถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ พูดถึงหลักนิติธรรม แล้วก็บอกว่าโลกกำลังจับตามองอยู่นะ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ ในขณะที่พยายามจะสอนมวยชาวโลก คุณเดโบราดันพิมพ์ชื่อประเทศฟิลิปปินส์ผิด กลายเป็นเมืองฟิลาเดลเฟียในสหรัฐอเมริกาซะอย่างนั้น
ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าฟิลาเดลเฟีย
ย้ายมาอยู่ในอาเซียนแล้ว หรือนี่คือระดับความรู้รอบตัวของคนที่พยายามจะบอกว่าตัวเองเข้าใจโลก มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าพวกเขาอินกับสิ่งที่ถูกป้อนข้อมูลมา จนลืมมองความเป็นจริง ลืมตรวจสอบแม้กระทั่งชื่อประเทศคู่กรณี ในขณะที่คอมเมนต์จากฝั่งไทย อย่างคุณแซมรูวิเคราะห์ได้เฉียบขาดมาก เขาบอกว่าการที่นักข่าวไม่ถามไม่ใช่เขาไม่รู้ แต่เพราะประชาคมโลกเขาไม่สนใจเสียงโวยวายที่ไร้เหตุผลของข้างบ้าน ที่พยายามประท้วงการยึดคืนพื้นที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมต่างหากคำว่ายึดคืนพื้นที่หรือ territorial recapture นี่แหละครับ คือ keyword สำคัญสำหรับข้างบ้าน มันคือการรุกราน แต่สำหรับคนไทยและสำหรับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ มันคือการที่เจ้าของบ้านกลับเข้าไปดูแลสวนหลังบ้าน ที่เคยถูกเพื่อนบ้านแอบปีนรั้วเข้ามานั่งเล่นนานเกินไปแล้ว และยังมีคอมเมนต์จากข้างบ้านที่บอกว่า "You Thais need to understand English better" หรือคนไทยต้องเข้าใจภาษาอังกฤษให้ดีกว่านี้นะ แม่ช่างกล้าพูด ในขณะที่พวกเดียวกันยังเรียกฟิลิปปินส์ว่าฟิลาเดลเฟียอยู่เลยท่านผู้ฟังครับ บทสรุปของข่าววันนี้มันสอนให้เรารู้ว่าในโลกของความเป็นจริง ความจริงเสียงดังกว่าคำโฆษณาชวนเชื่อเสมอ ข้างบ้านอาจจะพยายามใช้สื่อ ใช้โซเชียล ใช้เวทีอาเซียนเพื่อฟอกขาวการกระทำของตัวเอง และป้ายสีให้ไทยเป็นผู้ร้าย แต่ปฏิกิริยาของสื่อมวลชนโลกในวันนั้น คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับว่า ไม่มีใครเขาเต้นตามจังหวะกลองที่คุณตี สถานการณ์ชายแดนตอนนี้ที่บอกว่ามีข้อตกลงหยุดยิงอันเปราะบาง มันเปราะบางเพราะใคร เปราะบางเพราะทหารไทยที่ยืนรักษาเขตแดน หรือเปราะบางเพราะความไม่รู้จักพอ และความพยายามจะใช้ประเด็นเรื่องดินแดนมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองภายในของใครบางคน วันนี้ผู้นำของเขาประชาชนของเขาอาจจะต้องกลับไปมองกระจกแล้วถามตัวเองใหม่ว่า ที่โลกไม่ถามไม่ใช่เพราะโลกไม่รู้ แต่เพราะโลกเขารู้ทันว่าอะไรคือของจริง อะไรคือของปลอมสำหรับวันนี้หวังว่าข้างบ้านจะตื่นจากฝันและหันมาคุยกันด้วยความจริงเสียที ก่อนที่จะไม่มีใครเหลือให้คุยด้วยเลยแม้แต่คนเดียว สวัสดีครับ